สวัสดีครับฟูจิครับการที่จะเพิ่มรายได้ก็คือมันมาจากความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ที่แตกต่างจากคนอื่นมานั่งคิดครับว่าตะเกียบเนี่ยนะฮะเราใช้กันอยู่เนี่ยเคยคิดไหมว่ามีปัญหาอะไรถ้าคิดไม่ออกก็คือเราไม่เคยมองเห็นปัญหาเมื่อไม่มองเห็นปัญหาเราก็ไม่มีวิธีการแก้ปัญหาตะเกียบเป็นปัญหาอะไร ลาขึ้นมีอะไรครับเพื่อนๆคิดตามเกิดมันตกขึ้นมาหรือเวลาเรากินเสร็จแล้วเราวางกับพื้นวางมันก็จะเปื้อนอีกมีปัญหาเรื่องตะเกียบหลายอย่างเพื่อนๆถ้าเราหาปัญหาเรื่องตะเกียบไม่เจอแต่มีวิธีการผลิตนะครับมีบริษัทบริษัทหนึ่งมีคนคนหนึ่งคิดค้นตะเกียบแบบใหม่ที่วางแล้วไม่เปื้อนแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วเวลาหนีบหนีบแล้วมันลื่นเคยเห็นไหมหนีบแล้วลื่นแล้วก็ตกผลไม้เล็กๆลื่นตกแล้วมีวิธีการแก้ไขตะเกียบแบบไม่เหนื่อยมีอะไรบ้างครับแล้วก็คนชราบางทีอาจจะไม่มีแรงในการหนีบก็ได้ใช้วิธีแบบไหนนี่ก็คือไอเดียการทำธุรกิจและเป็นไอเดียเอามาปรับใช้ในธุรกิจของคุณเอามาปรับใช้ในงานของคุณมันคืออะไรพร้อมไหมครับถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยครับเพราะจะเป็นไอเดียให้คนรักของเราแล้วก็ผู้ประดิษฐ์คนไทยของเราครับพร้อมไหมครับไปดูกันเลย เวลาไม่พอต้องรีบหน่อยต้องรีบหน่อย ทำปิ่นโตต้องรีบหยิบหน่อย tomato ลื่นลื่นจังเลยถ้าใช้ตัวนี้จะไม่ลื่นนะครับอ๋อเนี่ยเหรอตัวหนีบเคยเห็นอยู่นะคะธรรมดานี่มันแตกต่างกันยังไงเหรอคะก่อนอื่นมาหยิบดูก่อนดีกว่าโอ้หยิบง่ายเลยไม่ตกด้วยไม่ตกจับเวลาดูนะครับเขาบอกว่า15 วินาทีหยิบได้15 ชิ้นเมื่อเทียบความต่างข้างล่างคือตะเกียบธรรมดาข้างบนคือตะเกียบพิเศษความเร็วต่างกันเลยครับมาดูกันข้างบนเร็วกว่าเยอะเลยฮะข้างบนเร็วกว่าเยอะเลยหมดแล้วข้างบนเร็วแล้วหมดเคล็ดลับมีไม่มากอะไรครับตรงตะเกียบนี่ฮะให้เติมตัวงอตรงนี้ตรงใกล้ๆข้อมือครับเป็นอย่างนี้ครับทำให้หยิบง่ายแล้วก็มันอ้าหุบอ้าหุบได้เองนะครับเป็นเหมือนตะเกียบเลยจุดเด่นก็คือธรรมดาแล้วตัวหนีบตรงโค้งจะอยู่ตรงด้านตูดสุดเลยแต่ตัวตะเกียบนี้นะครับจะตัวโค้งอยู่ที่จับตรงด้ามครับแตกต่างกันเลยตรงนี้จะอยู่ตรงปลายตรงนี้จะอยู่ตรงที่จับมือพอดีและตรงปลายจะมีหนามเล็กๆเพื่อจะให้หนีบง่ายหยิบง่ายนั่นเองครับและสังเกตดูครับเวลาเลิกใช้แล้วมาวางนะครับตะเกียบจะไม่ติดกับโต๊ะก็ทำให้ปลายตะเกียบไม่สกปรกเขามีการออกแบบพิเศษตรงด้ามไม่ให้ปลายตะเกียบติดโต๊ะไม่ก็จะทำให้สิ่งสกปรกไม่โดนปลายตะเกียบไม่ทำให้สิ่งสกปรกไปติดปลายตะเกียบทำให้เกิดเชื้อโรคติดเข้าปากได้และใครเป็นผู้ประดิษฐ์ครับก็เป็นบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆในหมู่บ้านแห่งหนึ่งผลิตทีละชิ้นทีละชิ้นด้วยนะครับ handmade ด้วยความปราณีตออกมาเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นมันหนีบง่ายไม่ตกแล้วก็ดีต่อคนชราและดีต่อแม่บ้านถือว่าไม่ต้องใช้แรงเยอะในการหนีบคนชราก็จะไม่เหนื่อยและมีพลังในการหนีบได้ง่ายครับผ่อนแรงได้การออกแบบปลายด้ามนี้ดูเหมือนมีหนามแล้วจับแล้วเจ็บใช่ไหมจริงๆแล้วจับแล้วไม่รู้สึกเจ็บเลยนั่นก็คือเทคโนโลยีในการออกแบบแปลกและแตกต่างทำให้ขายดีต่อจากนี้ไปคงจะมีผู้เลียนแบบเอามาปรับใช้เป็นตะเกียบใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกนี้แทนที่จะต้องใช้ไม้แต่เป็นตะเกียบสแตนเลสแล้วก็ล้างได้ใช้ได้ครับอีกไม่นานนี้จะมีใครบ้างที่จะมาเลียนแบบผลิตกันนี้ขึ้นมาใครผลิตก่อนก็ขายได้ก่อนแล้วก็มีรายได้เยอะขึ้นครับเป็นการช่วยแก้ปัญหาคนได้มากขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอน เปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ